หนึ่งนาทีกับกปถ.
ปัจจุบันรถยนต์ส่วนใหญ่นั้นเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าซึ่งเป็นระบบที่มีความคล่องตัวสูงแต่หากผู้ขับขี่ไม่เข้าใจระบบการทำงานก็อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเช่นเรื่องของปัญหาท้ายปัดซึ่งมักเกิดในขณะขับผ่านเส้นทางที่มีลมแรงทำให้ท้ายรถปัดและเสียการทรงตัวได้ง่ายเนื่องจากไม่มีการควบคุมการขับเคลื่อนของล้อหลังรวมถึงในขณะรถเคลื่อนที่และหักเลี้ยวด้วยความรวดเร็วล้อหน้าจะสามารถวิ่งไปในทิศทางที่ควบคุมให้ไปตามทางโค้งแต่ล้อหลังอาจจะเกิดลื่นไถลและปัดออกนอกโค้งดังนั้นก่อนการเข้าโค้งต้องลดความเร็วของรถและเริ่มเร่งความเร็วตั้งแต่กึ่งกลางโค้งประคองพวงมาลัยไปตามโค้งใช้ความเร็วให้เหมาะสมและสัมพันธ์กับสภาพถนนโดยเฉพาะขณะเร่งแซงหรือเข้าโค้งต้องไม่ใช้ความเร็วสูงไม่หักพวงมาลัยไม่เหยียบเบรกกระทันหันเพราะนั่นจะเป็นสาเหตุทำให้ท้ายรถปัดทันทีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม